ได้มาแล้วครับ ได้มาจากตรงนู้น ให้ไม่ขุดเลยครับ ได้มาละ เย้ แต่ไม่ได้กดถ่ายนะ เป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้จะซื้อมาทำไมกล้อง ซื้อมากดถ่ายไม่กัด กัดตอนไม่กด ไม่ถ่าย ดูมันทำเอา <laughs> ตัวนี้ประมาณสักน่าจะ3 ขีดครับ3 ขีดครึ่งได้ ประมาณสัก3 ขีดครึ่ง ไม่ถึง4ครับ ตัวเรียวๆนะฮะ ไม่ค่อยอ้วน ไม่อ้วน เอาเท่าไรไม่อ้วน เอาเท่าไร กดเปล่า คายสิครับ <laughs> ขาบสแน่นเชีย ได้ครับเนี่ย ก็ประมาณเนี้ย นะครับ ก็สัก3 ขีดครึ่งได้ เก็บครับผมใช้ได้ตัวนี้ โอเค